สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตตังเกกังสมยังภักว่าสเกสุวิหารติกะปีลาะวะ ทุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกุสังเขนัสติงปัญจามเววนาเตหิภิกุสเตหิสเพหิวานันเตหิตาสหิจโรกาถาตุหิเทวตายยบุยนาสนิปติตาหุนติภควันตังฑัสนายภิกุสังคันจะอาถะโคจตุนนางสุทธาวาสกายีกานางเทวานางเอตตาโหสีไอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตหูสิงมหาวะเนมหาตาภิกุสังเขนัสติงปัญจามา เตหิภูสัตเตหิสัพเพเหวารันเตหิทัสหิจารุคัทตุหิเทวตาเยปุเยนัสนิปติตาหุนติภะคะวันตังตัสนาเยปิคุสังกันจัยานุนามยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสังกเมยามะอุปัสังกมิตาวภะคะวะโตสันติเกอิปัจเจกะคาถาภาษยามาติอาทาโค โหตาเทวตาเสยทาปีนามาภาราวาปุริโสสัมมันฉิตังวาพาหังปัสสาเรยวะปัสสาดิตังวาพาหังสัมมินเชยยเอวาเมวาสุชาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาปะกวโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทะโคตาเทวตาภะกวนตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะกวัตโตสันทิเกอีมังคาตางอภาสิมหาสมมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมากตาอาคตาตามหาอิทะอิมังธรรมสมาย่งตะกิตายะวะอัปาราจิตาสังคันติอาทะโกอัปาราเทวตาภะกวัตโตสันทิเกอีมังคาตังอภาสิตัตาภิกขะวสมาทัหังสุจิตตังอัตโนอุชุมากะ ปุชุกะมะกังสุสารธีวะเทเนตานิขะเหตวะอินทริยานิรักันติปันทิตาติอัตะโกอปาราเทวตาภควาโตสันทิกอีมังกาทังหภัสิเจตวะขีลังเจตวะปรีคังอินทกีลังโอหัดจามะเมชาเตจารันติสุทธาวิมะราจกุมัตตาสุทันตาสุสุนาคติอัตะโกอปาราเทวตาภควาโตสันทิกอีมังกาทังหภัสิเยเกจิพุทังสารนังกาตาเสนาเตนะ เตคะม่สันติอปายาภูมิปายามนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสนติติอัตโคปควาภิกขะมันเตศีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสนิปฏิตาหุนติตตาคาตังทัศนายภิกขุสังกัญใจเยปิเตภิกขเวอหิสุงัตติตะมาธาอารันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิ พระเขาวันตานางเอตาปรมาเยาวเทวตาสนิปติตาเฮสุเสยธาปีไมหังเอตาไรหฮเอปิเตปิเขวะ wi senti anak kata matahana au sama samputa sem pegawan tanaheta paramayawa dewatasani petita Pawi Sen saya tapi mayetahi semi kawe dewaang namani kitai semiwe dewakaang namani te semi kewe dewa kayang namaniang sunat satu ang mana si garo ta si semiiti สีโลกะมานุกัสมาญาทัพุมาตัสสิตาเยสิตาคิริขภะรังปะหัะปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาโลมาหังสาปิสัมพุโนโอทาตา m นะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยัตถาวเนกกะปิราวัฒเวตาโตอามันตยิสัทสาวเกคสัสเนระเตเตวะกายาอภิกันตเตวิชาณาทปิกาวเทชะอาทะปะมักกะรุงสุตวะปุถุสัสสัสสนาเอสัม เตสัมปาตุระหุยานางอามนุสานัทสานะเอฟเตเกสัตมาถักุงสหัสังอัทธสัตติงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตัมัทธคุงทิสาสัพพาปุตตาอุงตันจัสสพังอภิญญายาววคิตวานาจักุมาตตวามันตยิสตาสาวเกสาสสเนระเตเทวกายยาภิกกันตาเตวิชานตาภิกเกวโยหังกิตตยิสมิภิก กิเรราหิอนุปปพโสสตัสหัสาวายค้าภูมมากปิราวัตถวาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสันสีนมวมานาอภิกามุงวิกุณังสมาติงวานังชาสหัสาเหมมาวตายาคานาณตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสันสีนมวมานาอภิกามุงวิกุณังสมาติงวานัง ซาตาคิราติสหัสยยคานานาต่วันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสันสิโนโมทามานาอภิกาุงพิคุนางสมิติมวานาง อิเจเตโซลาสสหัสัยยคกขานาตตวานิโนยทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสินุมาธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเวสามิตตปัญจสัตตายาคานาตตวานิโนยทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสินุมาธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังคุบิโรลาชกิโกเวปุลาสานิเวสนังเพยโยนังสัตตาสหัสังยักานังไปยิรุปะอาสติ กุมิโรราชาเกหิโรโซปะคัสมิติงว่านังปุริมันจัติสังราชทตาลทศวาสาสติขันธภานาธิปติมาราชายสันสีโสพุตธปิตาสภาวะอินันนามามหาปราอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสันสินลงมามนาภิกามุงมิกุนังสมมิติงว่านังแทกที่นันจัติสังราชวิรุธโภปัปปัสสติกุมภานาธิปติมาราชายสันสิโสพุตธปิตาสภาวะอินันนามามหาอะไรที่มันโตจุติมันโตวันวันโตยสันสินลงมามนาภิกามุงมิกุนังสมมิติงว่านัง Panjiman jatisang raja wiro pakopasasati naka nangatipati maharaja yasansi roputa pitasabawoy nana maha paraiti mento cuti mento Wanawanto yasansi nomodamana wika mungwiku nang มาหาราชายสันสิโสกุตาปิตาสภาโวะนานามามหาภารายทีม่มันโตชุติม,มันโตวันวันโวยศสิโนมตมนาปิกามุงปิกุนังสม,มีติงมานังปุริมะทิสังตา,ตารโตทักกิเนนาวิรูทากโกปจิเมนาวิรูปโคกูเวโลอุตตารังทิสังจัตตารโตเตม,มาหาราชาสามันตาจัตุโรทิสาทัตตารมานานอัตังสุวานเอกปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสะทา มายากูเวนดูเวเรนดูวิภูจจวิภูโตสหาหจันทโนกามาเศโตจะก,กินูมันทูนิมันทูจปะปานาโทโอปามัโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตาเสนชฉขันทโพนโรราชา,ชาชนโสานสโพอาคูป,ปัญจสีขโคเจวติมภรูสุริยวัชชะเเอเตจันเยจาราชาโคนทับ คันทัพพาสหราชุพิโมทามนาอภิกามุงพิกุณังสมาติงวันนางาทะคู่นาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพราสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาตถาจะอาคูนาคายสันสีโนเอราวันโนมหาราโคโสปากาสมาติงวนนางเยนาคาราเชสหัสหารันติทิพทาทิชาปักขีวิสุทธจักคุเวหายาสาเตวานามาจัปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตศนามังอาภายันต านาคราชานามาสีสุปันนาโตเคมามากาสีสุพุโตสัญญาหิวจาอุปาวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณามะกังสุพุทธังสิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสะวาเซเตอิทิมันโตยสันสีโนกาละกัญชมาวิสมาอสุราธนเวขาสาเวีปจิติสุจิติจาปะหาราโตนามูจิสหัสตัญจะ ปาลิปุตตานางสัพเพเวโรจนามากาสนะอิทตวะปิงเสนังลาหุปัตตามุปาขมุงสามายโยธานิพัทันเตปิกุนังสัมมิติงวะนางอาโปจะเทวะปัตวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมจรยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัศเตเตทัศตากายสัพเพนานาตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตอนาวันโตยาสันสิโน โมธามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสหะรีจารสมาจัตุเวยามาจันตุสุปนิสาเทวาจันตามาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุราคิตานะักตุตาณิปุราคิตวา อาคูมันทาวราหกาวสูนังวาสโวเสถโธสกกปะคปุรินดวทะเสเตตัสรากายสเปนานาตะวนิโนยิทิมนัตชุติมตัวนาวันตัวยสันสิโนมตมานาปิกามงบิโกนังสมิติงวานังอาทาคูสาภูเทวชรามากิสิคารัยเอวาอริทักาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุนาสหธรรมาจัจจุตตาจเนชะกาสูเลยยารูจจระอาคูอาคูวาสา ภาวะเนสิโนทาเสเตทสรากายะสะเปนานตะวะนิโนติมันโตติมันโตวะนันโตยะสสิโนมตมาปกามงวิกุังสะมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตะมะิปะุสิกะอะุอะุมะโนปะุสิกะอะตะหไโยเตวยะะโหิตะวะสวสโน ปาราคาหมาปาราคาอาคูเทวายสันส anyway, ิโนทัสเตทัสสทากายาสเพนานาตวานิโนอิต so, ิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสันสิโนมาตมานาปิกามุงพิกุนังสมีติงว่านังสุกากะรุมาอ์อรุณาอาคูเทเวคนะสาธาโอทาตะกายาป่ามุขาอาคูเทวายวิจักขนาสัทธารมตาหาลักชามิสกาจะยาสันสิโนทะนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติเทเซ ทเสตทศสทากยาส,าายยสพเพนานตวาน,นิโนโอ,อิทิมันโตจุติมโตวนาวนันโตยสันสีนโนมตามนาวิกามุงวิกุนังสมิติงวานางเคมีอา,าตุสิตายามากัตถกาจายสันสีโนสัมภิตการามาเสถาโชตินามาจาสวานิมานาระ ติโนอาคูอทาคูปารานีมิตาเทเตเัสสทากายาสัพเพนานาตวานิโนที่มันโตจุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาอภิกามุงภิกุนางสัมิติงวะนางสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวาเยวานคันอาคันชุงเยจันเยสัติสาสหปวุทธชาติ มักขีลังโอคาตินะมะนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพามาปรมัตโตจพุตตาอิติมัตโตสหาสันนังกุมารโอติโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสะพัมมารกานังมหาพัมมาภิทิทัตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายรยัสันสิโสทเสธาอิสระอาคูปเจกวาสาวาติโนเตสันจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสะภะ สัพเพอภิกันเตสินเ ת เทเวสภามเกมาราเซนาอภิกันกามีปัสสกันหาสามัญทิยาเอทากาณะถาพันธาราเขนัพันตังวัตถุโวโสสามันตาปริพันธะวัตุโวสามันตาปริวาเรีถามาโวมุนจิตถาโกจิตนังอิติตันทะ มหาเสโนกันหาเสนัอเปสัิปานินาตารมาหจัสรังคตะวานภะเพระวังยาทาปาุสโกเมโคธานายนโตสวิชุกโกตัทาโส ปัจจุทาวติสังกุตโธอาศยังวเสตันจะสััพพงอภิญญายาวะคิตวานาจคุมาปโตอมันตยิสัทสาวเขสาสเนลเตมาลาเซนาอภิกันตาเตวิชานาณัภิโกเตจะอาตตะมักกรุงสุตตวาพุทธสัสสานังวีตราชเฮหิปกามุงเนสังโรมันปิอิชเชยุงสเพวิชะตสังฆามาพยาตีตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวะ กาเตชเนสุตาติ